แยกกันนะต้องบอกงี้คนอ่านไพ่กับคนที่เป็นสายมูไม่ได้จำเป็นต้องมา combine กันแต่ส่วนใหญ่มันก็จะ combine ไงแล้วเวลาเราเห็นจากภายนอกเราคิดว่าอ๋อมันต้องเป็นคนมูนะมันถึงจะมาอ่านไพ่ ซึ่งไม่เกี่ยวอย่างกิ๊บอะเป็นคนอ่านไพ่ที่ไม่ได้มูนึกออกปะซึ่งพี่
อ่ะ ไม่ไม่มูจ๋า
เริ่มต้นจากการอ่านไพ่ก็ไม่มูเหมือนกันเพราะเราอ่าน tarot oracle ฝรั่งแล้วก็โหราศาสตร์ฝรั่งโหราศาสตร์สากลไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแต่ถ้าเราไหว้พระไหว้เจ้านู่นนี่นั่นก็คือแยกกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน
ถูกต้อง
ว่าเป็นที่พึ่งทางใจนู่นนี่นั่นเฉยๆอะไรเงี้ยแต่พอมันมี Oracle ไทยซึ่งอย่างที่บอกอ่ะมันก็คงลิงก์มาจากฝรั่งแหละแล้วทำให้เข้ากับวัฒนธรรมความเป็นคนไทยชอบมูชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเกิดไพ่พวกเนี้ยขึ้นมาเนาะแล้วมันเลยกลายเป็นเหมือนผสมกัน
อืม ค่ะ อ่า
tarot พี่ก็จะอ่านปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะมีพลังงานแยกกันเลยนะวิธีการอ่านของพี่ระหว่าง tarot กับ Oracle ที่เป็นไทย Oracle ฝรั่งกับ tarot กับอื่นๆนะไปในทางเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็น Oracle ไทยอ่ะก็จะมีความมีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีพลังงานบางอย่างก็แล้วแต่เพราะว่าหมอดูบางคนอย่างที่กิ๊บเห็นเนาะเขา Oracle ไทยอย่างเดียวแล้วเขาก็จะมีครูบาอาจารย์
อ่าใช่ใช่
มีความเข้มขลังอะไรต่างๆมากมายแต่เราก็จะเป็น modern เนอะแต่แค่ว่าไม่อยากให้งมงายแต่ว่าถามว่าเราเชื่อว่ามีพลังงานไหมก็ต้องบอกว่ามีเพราะพี่เป็นคนที่ครอบครู
ค่ะอ่า
เป็นคนมีครูบาอาจารย์เป็น
นับถือพ่อแก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เปิ้ลเขาเรียกใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ต้องบอกว่าครูบาอาจารย์จะมาหาเราเองนะครูเทพอะพี่บอกเลยนะแต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่เราจะไปรับวิชาความรู้พี่ก็เชื่อว่ามันมีเรื่องบุญสัมพันธ์ถ้าเกิดบุญสัมพันธ์เราก็จะได้เรียนกับคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์เรียนสดเรียนทางโซเชียลหรือว่าจะครูพักลักจำทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่เรื่องบังเอิญแปลว่าศิษย์เจอครูครูเจอศิษย์จะเจอกัน ถ้าเป็นครูเทพก็ถึงเวลาที่เรามีบุญบารมีมากพอหรือว่าถึงเวลาละครูบาอาจารย์ที่เป็นครูเทพก็จะมาเคาะประตูเราเองว่าถึงเวลาแล้วนะเพราะพี่อ่ะไม่เคยคิดว่าพี่จะต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกับ
ค่ะ
การมูไหว้ครูพ่อแก่ไม่มีเราก็อ่านธรรมดานึกออกปะให้ซื้อมาใหม่ไม่เคยต้องทำอะไร
ค่ะ
ก็ใช้เลยคนมาถามเยอะเหมือนกันว่าต้องมีครูบาอาจารย์ไหมต้องไปไหว้
อ่าอ่าใช่ใช
ต้องแบบต้องไหว้พ่อแก่ไหมถึงจะดูขลังพี่ส่วนตัวนะหนึ่งคือบางคนก็ไม่รู้ว่ามีครูบาอาจารย์จริงไหมแต่การที่มีกิมมิคแบบนั้นอาจจะทำให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นสายคอนเทนต์
่ อ่าถูกถูกต้องถูกต้อง
หรือบางคนมีจริงๆก็ได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าพอเรามีพลังงานแบบนี้พี่ก็จะบอกว่าพี่ก็จะมองออกเหมือนกันว่าใครของจริงใครของปลอม
ค่ะอืม
มันก็จะรับรู้ได้หรือว่าคนที่อ่านไพ่ tarot เวลาออกสื่อออกอะไรเงี้ยอ่านแบบ เป็น intuition เป็นอ่านแบบไพ่ tarot จริงๆมีความรู้มีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนเราศึกษามาเยอะเราก็จะ get ใช่ไหมว่าคนเนี้ย
ใช่
เก่งไม่เก่งหรือมั่วหรืออะไรเงี้ยประมาณไหน
อ่า
หรือบางคน
แบบอ่านไปเรื่อย
แม่นมากๆอ่ะเขาก็เป็นสายดำไงเขาเลี้ยงผีไงนึกออกปะซึ่งมันก็มีเคสเยอะแยะเนาะที่แบบทำไมทายแม่นจังเลยอะไรแบบนั้นก็ต้องเลือกให้ดีอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม